ปัญหาของรังชันโรงที่เลี้ยงข้ามปีนะคะเช่นหนึ่งปีไม่เปิดสักครั้งหนึ่งสองปีไม่เปิดสักครั้งหนึ่งหรือสามปีไม่เปิดสักครั้งหนึ่งก็คือเลี้ยงแล้วลืมอะ เลี้ยงแล้วไม่ได้สนใจอะค่ะไม่สนใจที่แยกขยายไม่สนใจที่จะ เก็บน้ำหวานนะคะมันก็จะมีปัญหาของมันเกิดขึ้นซึ่งรังนี้ค่ะ เป็นตัวอย่างได้ดีเลย ก็คือรังนี้ครูเลี้ยงมาสักประมาณสามปีนะคะ ครูไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เก็บไข่นางพญาไม่ได้เก็บน้ำหวานไม่ได้แยกขยายพันธุ์นะคะ ปล่อยทิ้งไว้เลย นะคะ ปล่อยทิ้งไว้เลย ถ้าเราเลี้ยงแล้ว สองปีสามปีไม่ได้ดูเลย เราก็จะประมาณว่าขาดทุนอะขาดทุนยังไงก็คือขาดทุนในรังรุ่นลูกที่เราจะขยายได้เพราะปีหนึ่งครูสามารถขยายได้ต่อหนึ่งรังได้ประมาณห้ารุ่น นะคะ แต่พอเราสามปีเราไม่เคยเปิดเลยก็เท่ากับหายไปสิบห้ารุ่นอะสิบห้ารังอะเสียดาย สองก็คือไข่นางพญาเราก็ไม่เคยเก็บ เดือนหนึ่งประมาณสี่สิบห้าวันอะประมาณสี่สิบห้าวันจะมีไข่นางพญาหลายฟองนะคะที่ฟาร์มครูนี่มากกว่าสองฟองแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าสามเดือนเก็บไข่นางพญาครั้งหนึ่งอย่างน้อยเอาแค่สองฟองพอนะ สามเดือนเก็บครั้งหนึ่งปีหนึ่งครูก็เก็บสี่ครั้งเฉพาะไข่นางพญานะแล้วก็สามารถที่จะแยกขยายพันธุ์ได้เลยเหมือนกันก็จะเสียหายความคุ้มค่ามันก็จะน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นรังที่ซื้อไปแล้วเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วแล้วไม่ค่อยได้เก็บน้ำหวานไม่ค่อยได้ขยายพันธุ์นะคะมันก็จะเกิดปัญหาของมันอีกว่ามันจะล่มสลาย เหตุที่ล่มสลายหนึ่งคือล่มสลายเพราะตัวมันเองไม่เคยได้รับ การขยายพันธุ์นะคะเราไม่เคยเอาไข่นางพญาไปให้รังอื่นฟักเพราะฉะนั้นมันก็จะฟักเองในรังแล้วก็อาจจะผสมกันเองในรังก็จะเกิดปัญหาเลือดชิดได้หนึ่งนะคะถ้าไม่เกิดปัญหาเลือดชิดก็ไม่มีปัญหาแต่รังนี้ไม่ได้เกิดปัญหาเลือดชิดแต่ปัญหาที่เกิดอีกหนึ่งอีกหนึ่งปัญหาก็คือปัญหาที่สองก็คือ รังเนี่ยจะโดนศัตรูทำร้าย โดยเฉพาะศัตรูที่เหมือนแมงกุจีอ่ะ มันจะมากัดกินแล้ววางไข่แล้วเป็นหนอนนะคะเดี๋ยวครูต้องเทน้ำหวานออกก่อนอันนี้เป็นน้ำหวาน เมื่อกี้ครูเก็บน้ำหวานไปแล้วได้ประมาณสองกิโลได้นะ จริงๆครูว่าปีหนึ่งประมาณสองกิโลอ่ะทำได้อยู่นะที่ในสวนครูที่เราเลี้ยงกับเอ่อในสวนปาล์มนะคะแต่รังนี้มันเป็นรังใหญ่ รังใหญ่มากค่ะหมายถึง เอ่อขนาดของรังเลี้ยงนะใหญ่มากเลยใช้ไม้ประมาณหน้าแปดกับหน้าสิบอะ ที่ทำรังนี้นะ มันก็จะใหญ่หน่อยหนักมากครูดูแล้วไม่คุ้มค่าไม่คุ้มทุนแต่ว่าด้วยว่าอยากทดลองไง จริงๆตอนแรกกะว่าอยากรู้ว่ารังใหญ่จะให้น้ำหวานได้เยอะไหมจริงๆไม่อะ และเดี๋ยวจะดูว่าปัญหาที่เกิดตอนนี้ที่ครูเห็นชัดเจนเลยก็คือมีตัวแมลงที่ มันมากัดกิน กลุ่มไข่อ่อนนะคะจะทำให้ตัวกลุ่มไข่อ่อนเนี่ยจะเป็นยางเหนียวๆนะครูจะให้ดูมันจะเละมากเลยถ้ามีแมลงตัวนี้อยู่ นะคะ กลุ่มไข่อ่อนก็คือขี้ชันในกลุ่มไข่อ่อนนะคะมันจะเละ เดี๋ยวหาหามีดมาชี้ให้ดูชัดๆ เอ่อ มันจะเกิดกับรังที่ข้ามปีนะข้ามปีแล้วเราไม่ค่อยได้ ดู รังข้ามปีที่เราไม่ค่อยได้สนใจ พวกนี้มันจะเป็นแบบนี้ นี่เลย เดี๋ยวนะครูจะให้ดู ว่ามันอะ เป็น มีศัตรู ของมันเดี๋ยวเดี๋ยว มันรังมันใหญ่ก็จะยกยากหน่อย อืม อ่าเพื่อนเพื่อนเห็นไหม เห็นลักษณะของ ของชันไหมเนี่ยชันเละๆแบบนี้ค่ะ ชันเละๆแบบนี้นะ ชันในกลุ่มไข่นะคะเละๆบอกให้รู้ว่ามันมีแมลงที่เป็นศัตรูของมันอะเข้ามาทำลายทำลายรังมาแล้วมีตัวหนอนมีหนอนด้วย ขาวๆอะมาวางมาวางไข่แล้วก็เป็นหนอนเดี๋ยวจะพัฒนามาเป็นหนอนนะถ้าไม่เปิดนะ มันจะกินมันจะกลายเป็นหนอนแล้วก็กินหมดเลย ก็ตายทั้งรังนะคะ เป็นหนอนแล้วก็ตายทั้งรังเดี๋ยวครูให้ดู ลักษณะของแต่ว่าไม่รู้จะเจอตัวมันอีกไหมนะวันนี้นะ วันก่อนครูเจอเคยเจอตัวมันดูนะคะ ขี้ชันมันจะเละๆ ขี้ชันที่ในกลุ่มไข่อ่อนนะคะมันจะเละๆไม่เป็นคือไม่เป็นทรงของถ้วยกลุ่มไข่อ่อนอะนะคะ ไม่รู้จะเจอตัวมันไหมนะครูพยายามจะหาตัวมันมาให้ เนี่ย ขี้ชันในกลุ่มไข่อ่อนจะมีลักษณะเละๆแบบนี้นะคะ อยู่ไม่เป็นถ้วยไม่เป็นทรงอะ แล้วก็จะเละๆแฉะๆนะแสดงว่า มีตัวแมลงนั้นอยู่แล้ว นะคะจะมาวางไข่เดี๋ยวครูดูว่าจะเจอไหมนะมันอยู่ลักษณะเหมือนแมงกุจี นะ อยู่ลักษณะเหมือนแมงกุจี อันนี้รังข้ามปีนะถ้ารังข้ามปีจะเกิดปัญหานี้เยอะมากถ้าเราไม่เคยเปิดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องขยันนะคะ ชันโรงจะได้ขยันไปกับเราเนี่ยครูให้ดูขี้ชันนะ ขี้ชันนี้จริงๆมันไม่ได้โดนแดดร้อนเลยนะรังนี้แต่ขี้ชันมันจะละลายแบบนี้เลยเนี่ยยืดยืดแบบนี้เลย ขี้ชันจะเละแบบนี้เลยนี่คือบอกให้รู้ว่ามีแมลงเข้าไป แต่ครูไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะแมลงตัวนี้ เนี่ย ขนาดไม่โดนไม่โดนแดดนะขี้ชันจะยืดมาก เนี่ย นี่คือลักษณะอาการที่ โดนแมลงพวกนั้นบุกนะ โดนแมลงบุกนะ เดี๋ยวครูให้ดูยิ่งก้อนนี้นะ กลุ่มไข่กลุ่มนี้นะ เละหมดเลย ให้เพื่อนๆดูให้ชัดๆว่าถ้ามี แมลงพวกนี้ เราต้องรื้อเปลี่ยนรังเลยแหละถึงจะช่วยได้ วิธีการเดียวที่จะช่วยได้นะคะก็คือรื้อเปลี่ยนรัง ไม่งั้น มันจะกินหมดอะค่ะเพราะว่าตัวมันวางไข่จากไข่เป็นตัวหนอนจากตัวหนอนก็ จะเป็นดักแด้จากดักแด้ ก็จะเป็นตัวแมลงนี่เลย แบบนี้นะคะ ที่ชันมันจะอยู่ประมาณเนี้ยเละๆแฉะๆเนี่ยเละๆแฉะๆแบบนี้เลยเดี๋ยวต่อไปมันวางไข่ไว้แล้วแหละแต่ครูอาจจะมองไม่เห็นในนี้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะไข่มันก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นหนอน นะคะ ตัวไข่เป็นหนอนแล้วเป็นดักแด้แล้วก็เป็นตัวเต็มวัยนะคะ ต้องรื้อทิ้งนะคะรื้อทิ้ง ครูยังหาตัวมันไม่เจอ ต้องรื้อทั้งรังเลยล่ะค่ะ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันมุดมุดอยู่ตรงไหนไม่รู้มันเหมือนแมงกุจีที่มันขุดตามขี้วัวขี้ควายเลยค่ะแล้วก็ขี้วัวขี้ควายมันก็จะเปื่อยยุ่ยอะประมาณนั้น เนี่ย มันเป็นความผิดปกติของรังที่ เลี้ยงข้ามปีนะ มันจะเจอบ่อยมากเลยรังที่เลี้ยงข้ามปีแล้วเราไม่เคยเปิดอะหมายถึงไม่เคยเปิดนะแต่ถ้าเพื่อนๆเปิดบ่อยอะไม่มีปัญหาเพราะเราก็จะเจอก่อนไง เจอแมงกุจีนี่ก่อนนะครูเรียกแมงกุจีไปก่อนนะเพราะครูก็ไม่รู้ว่ามันแมงอะไรนะ ต้องเปลี่ยนรังค่ะต้องเปลี่ยนรัง แล้วเวลาเปลี่ยนรังนะ ห้ามเอาขี้ชันที่แฉะแฉะไปนะเพราะอาจจะมี ไข่ของแมงกุจีตัวนั้นไปด้วย เอาเฉพาะ ไข่แก่ไปเลย กลุ่มไข่อ่อนที่แฉะแฉะไม่ต้องเอาเลยค่ะไม่ต้องเสียดายเพราะไม่งั้นมันจะติดไปด้วยเลย ไม่งั้นจะติดไปด้วยเลยครูก็ถือโอกาสเปลี่ยนเป็นรังเล็กไปเลย เพราะใหญ่ ไม่มีประโยชน์ ใหญ่ก็แค่นั้นค่ะ ใหญ่ไม่ดี นะคะ ใหญ่ไม่ดี เดี๋ยวครูจะดูว่า อันนี้กลุ่มไข่อ่อนที่มันยังไม่เละนะเอาได้แต่ถ้ากลุ่มไข่อ่อนที่เละแล้วเอาไม่ได้นะคะ ที่มีรอยแมงกุจีชนชัยอ่ะไม่เอา อันนี้เป็นกลุ่มไข่อ่อนแบบนี้ เอาได้ก็คือเราเปลี่ยนรังไปเลยค่ะถ้าเรามีปัญหาเช่นเพื่อนๆไปเจอ รังในกล่องหนังสืออะไรประมาณนี้หรือในตู้ในโต๊ะแล้วอยากรื้อเปลี่ยนรังก็ทำแบบเดียวกันกับครูได้เลยก็คือเอามาทุกอย่างเลยเอาไข่ทั้งไข่อ่อนไข่แก่เลยค่ะเอามาให้ได้มากที่สุด แล้ว เราก็ เอาตัวชันโรงงานเข้ารังใหม่ แล้วก็ปิดรังแล้วไปได้เลยนะคะ ก็หมายถึงว่าเอารังใหม่เนี่ยค่ะวางไว้ที่เดิมก่อนแล้วก็คืนนี้เราค่อยมาย้ายถ้ามันเป็นทำเลที่ยังเราไม่โอเคเราไปดูดูยากกันหมายถึงสังเกตยากมันอยู่ไกลเราอะไรประมาณนี้เราก็ถือโอกาสย้ายไปเลย นะคะย้ายไปเลย ครูจะ นี่ถ้าเป็นรังที่แคบนะ ถ้าเป็นรังที่แคบแล้วมีแน่นขนาดนี้นะครูเชื่อได้เลยว่ามีไข่นางพญาเยอะมาก แต่รังนี้มันเป็นรังใหญ่อะ รังใหญ่มีไข่แก่เยอะแต่ก็ยังไม่เห็นนะไข่นางพญา นะคะแสดงว่าตัวนางพญายังไม่มีปัญหาค่ะนี่ถ้าตัวนางพญามีปัญหานะเขาจะวางไข่ ฉุกเฉินไว้เพียบเลย นี่เจอไข่นางพญาฟองหนึ่งอยู่อีก จากเขาถ้าถ้าตัวถ้านางพญามีปัญหาเขาจะวางไข่ไว้เพียบ อันนี้ครูสามารถที่จะแยกเป็นสองรังได้เลยงั้นเพราะว่าถึงยังไงรังเก่าเราก็ไม่เอาแล้วอะค่ะ รังมันใหญ่แต่ก็ไม่ได้ไม่โอเคอะแต่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเนื่องจากว่ามันมีปัญหา เรื่องของแมลงนะคะนี้ ก็เลยต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนก็เท่ากับเราขยายเป็นสองรังไปในตัวไปเลย ขยายสองรังไปในตัวไปเลย เดี๋ยวนะ ต้องเตรียมรังอีกเพราะว่า ครูมีรังแหละแต่ว่าครูยังไม่ได้เช็ดได้ล้างได้เช็ดไม่ได้ได้ไม่ใช่ล้างล้างนะเช็ดอย่างเดียว โอเคได้ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งจะเตรียมรังอีกรังหนึ่งเราจะทำเป็นสองรังทีเดียวนะคะ จากหนึ่งรังเป็นสองรังทีเดียวเพราะเนื่องจากว่า รังเดิมมันไข่แก่เยอะมาก แล้วเราจำเป็นต้องเปลี่ยน ไม้ จากรังใหญ่เป็นรังเล็กนะคะเปลี่ยนขนาดของรัง แล้วก็จะพากลับ ไม่ให้อยู่ไกลแบบนี้แล้ว เนี่ย ทำเป็นสองรังเลยค่ะ เออและเพราะฉะนั้นรังหนึ่งจะมีแม่นางพญาเดิมนะอีกรังหนึ่งก็มีเราใส่ไข่ไปหรืออยากจะเปลี่ยนตัวนางพญาก็เปลี่ยนได้เลยตอนนี้ค่ะหาไข่แก่เอ้ยโทษไข่นางพญา จากรังอื่นมานะคะมาใส่ได้เลยก็เราสามารถเปลี่ยนนางพญาได้เลย นะคะ นี่เลยจริงจะทำสามรังก็ได้นะแต่เพียงแต่ว่าครูไม่ได้เอารังมา ครูทำแค่สองพอมันก็ได้แล้ว ได้สองก็ดีกว่าแล้ว นะคะเนี่ย ทำสองรัง จากหนึ่งรังเป็นสองรังนะคะ จริงๆโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ครูไม่ค่อยแนะนำนะมือใหม่ จากหนึ่งเป็นสองเลยครูไม่แนะนำท่านแยกขยายนะคะแต่บังเอิญว่านี้เราต้องรื้อเราไม่เอารังเก่าอะค่ะ พอเราไม่เอารังเก่าทีนี้ไข่ที่จะให้อยู่ในรังเดียวมันก็เยอะเกินอะ ก็เลยถือโอกาสแยกขยายซะด้วยเลย แต่ไม่เอาไข่อ่อนที่ ไม่เอาไข่อ่อนที่ กลุ่มไข่เขาเละนะที่ครูบอกว่าสงสัยว่าจะมี เอ่อ ไข่ของไอ้แมลงพวกนั้นอะไม่เจอนี่สิไม่เจอตัวมัน ไม่เจอตัวแมลงอะค่ะ ไม่เจอตัวแมลงเพราะมันก็คงจะซ่อนแหละ อืม แต่ดูแล้วไข่อ่อนยังดีอยู่ก็แสดงว่านางพญายังดีอยู่เพราะยังไม่มีการสร้างไข่ฉุกเฉินนะคะ ถ้ามีการสร้างไข่ฉุกเฉินเกิดขึ้นก็แสดงว่าตัวนางพญาตัวเดิมเริ่มจะไม่ดีแล้ว ก็เปลี่ยนตัวนางพญาแต่นี่ครูครูไม่รู้นะว่านางพญามันอยู่ตรงไหน ก็ไม่เป็นไรถ้าเดี๋ยวถ้าเราไม่ได้นางพญาตัวนี้ไปเราก็ เราก็ เอ่อ เอาไข่นางพญาจากรังอื่นไปใส่ถือโอกาสเปลี่ยนตัวนางพญาไปเลย อันนี้ต้องรื้อไข่ ทั้งหมดเลยนะคะไข่อ่อนไข่แก่ต้องเอาหมดนะคะอันนี้ไม่ใช่กรณีที่แยกขยายนะ อันนี้กรณีที่เปลี่ยนรังนะ เปลี่ยนภาชนะ เปลี่ยนจากรังเดิมที่เคยอยู่เหมือนเพื่อนๆเจออยู่ในกล่องกระดาษหรืออยู่ในตู้ในโต๊ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆจะต้องเอา สมาชิกและกลุ่มไข่ออกมาให้ได้มากที่สุดเพราะรังเดิมเราไม่เอาแล้ว รังเดิมเราไม่เอาแล้วเราก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ เราก็ต้องรื้อออกมาให้ได้มากที่สุด อาจจะโดนตัวนางพญานะโดยส่วนใหญ่นะถ้ารื้อแบบนี้นะ โดนโอกาสที่จะตัดเอาตัวนางพญาแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราไป ยุ่งกับ กลุ่มไข่อ่อนเขาและตัวนางพญาโดยส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มไข่อ่อน ถ้าโดนตัวนางพญาตายก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าถือโอกาสเปลี่ยนนางพญาซะ เพราะสามปีแล้วไม่เคยเจอกันเลย เออนี่เลย ไข่อ่อนนะคะต้องเอาออกนี่หมายถึงว่าเราเปลี่ยนรังนะไม่ใช่อีกแยกขยายนะ ในกรณีแยกขยายจะต้องไม่เอานะคะไข่อ่อนไม่เอาเลย ครูไม่ให้แตะเลยไข่อ่อน เพราะว่ามันเสียหายอันนี้มันจำเป็นนะคะเพราะเราต้องย้ายรังเขาอะ คือเปลี่ยนรังอะอืมเปลี่ยนรัง จากรังไม้ใหญ่เป็นรังเล็กแทน เสียโอกาสไปสิบห้ารังได้เป็นสิบรังอะครูว่าแล้วก็น้ำผึ้งก็เสียโอกาสไปเป็น สองสามกิโลอ่ะเพราะปีหนึ่งก็เก็บได้อยู่นะเป็นกิโลอ่ะที่ในสวนครู อ่าเสร็จแล้วทีนี้ ก็ เอาไข่ ให้ได้มากที่สุด ตรงไหนที่เอายากก็อย่าไปเอามัน นะคะ นี้ก็เก็บเล็มๆไปเรื่อยๆให้ได้มากที่สุดแล้วก็เดี๋ยว ตัวอ่อน ก็ต้องเพาะใส่ ในรังใหม่ค่ะ แต่ปัญหาคือน้ำหวานมันแตกหมดแล้ว นี่ถ้าเกิดเห็นก่อนว่ามัน มีแมลงมาทำร้ายนะ ครูจะต้อง เอาไข่ออกก่อนก็คือแยก แยกแยก เปลี่ยนรังก่อนแล้วถึงจะเก็บน้ำหวานอ่ะก็คือเอาไข่แก่ไปใส่ในรัง อื่นก่อนเพื่อจะไม่ให้น้ำหวานมันแตกไงแต่ตอนนี้น้ำหวานมันแตกไปแล้วไง พอน้ำหวานมันแตกไปแล้วพอเราจะเอาเคาะเอาตัวอ่อนก็เคาะยากแล้ว โอ้ย ใช่